พี่ทำไง ยากอ่ะทำไมเที่ยวออกได้ไงตรงเนี้ย
เมื่อกี้หมูอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
You gotta use force I think ต้องใช้แรง
รู้ละไม่เขาต้อง
พี่นก
ฮะ
เสาบัง เสาบัง
เอาได้แล้ว
อันตรายหน่อยนะครับ
อาชีพใหม่ ระวังนะพี่
เอาใครจะทานทีมงาน
เขาฝึกไว้หลายๆอาชีพครับเผื่อประยุทธ์กลับมาอีกรอบนึงอาจจะต้องมาขาย
โอ้
มาอยู่ด้วยกัน นี่ไงผมอยู่ข้างนี่ไงโอเคนี่แหละมา
หนึ่งนิ้วหน่อยจ้า
เดี๋ยวจะเข้าไปดูให้ครับพรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้แล้วครับว่าต้องทำให้ได้มีค่าไฟค่าน้ำมันกับค่าก๊าซหุงต้ม
ค่าไฟเป็นไงบ้างครับเดือนนี้
ค่าไฟจาก 3,000 กว่าขึ้นเป็น 4,500
โอ้โห
อันนี้ของเดือนมีนาใช่ไหม
เนี่ยเดือนที่แล้ว
มาแล้วเหรอครับมาแล้วเหรออ๋อเหรอ
มาแล้ว แล้วก็จาก900ขึ้นเป็น 2,000 กว่า แล้วก็จาก 600ขึ้นเป็น 1,200
คือขึ้นทุกอย่างเลย
เพราะเนี่ยวันนี้คิดให้ลูกน้องดูนะ ขึ้นไปทั้งหมดเลยวันนี้ต้องจ่ายค่าไฟอ่ะ 26,700
โอ้ค่าไฟอย่างเดียวเหรอ
ที่นี่ด้วยที่แฟลตที่บ้านเลย
ที่บ้านหลายๆที่รวมกัน
เพราะมันขึ้นเท่าตัว จากเสียหมื่นกว่ากลายเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปดูแลให้ครับจะได้เข้าไปช่วยดูให้นะ
26,000 ขอบคุณ
เยียวยาปัญหาค่าไฟของประชาชนนะครับแล้วกกต.ก็ดูจะมีท่าทีไม่ขัดข้องถ้าเกิดจะมีการขออนุมัติงบไปตรงนี้ทางเพื่อไทยเกรงครับว่ามันจะมีการแบบเอื้อประโยชน์กับบางพรรค
ก็อาจจะมีคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าการมาขอในเวลาเนี้ยนะครับมันจะมีผลต่อคะแนนนิยมในการเลือกตั้งหรือเปล่าแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเห็นว่าถ้าจะขอเรื่องนี้แล้วทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความทุกข์น้อยลงเนี่ยเราไม่ขัดข้องแน่นอนมีแค่คำถามที่พี่น้องประชาชนคงจะถามในใจเองโดยที่เราไม่ต้องถามครับว่าก่อนหน้านี้ตั้งนานทำไมไม่คิดจะทำนะครับรอจนถึงขนาดที่พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนถึงขนาดนี้แล้วค่อยไปขอ แต่อย่างไรก็ตามเราไม่ค้านแน่นอนนะครับเพื่อความสุขความทุกข์น้อยลงของพี่น้องประชาชนเนี่ย ทำนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าข้อสงสัยเรื่องนี้มันคงอยู่ในใจของประชาชนตลอดนะครับว่าตั้งนานอยู่ตั้งนานทำไมไม่คิดทำ จริงๆผมก็เห็นใจพรรครัฐบาล หลายๆพรรคนะครับไม่แต่เพียงแต่พรรคที่ท่านนายกเป็นหัวหน้าเท่านั้นนะว่าเขาอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยนะครับ มีโอกาสไปลงพื้นที่กับผู้สมัครหลายท่านนะครับแล้วก็ประชาชนก็ถามคำถาม ว่ามาบอกว่าจะทำนี่ทำนั่นตอนนี้ อยู่มาตั้งนานไม่คิดจะทำนะฮะอันนี้ก็เพียงแต่ว่าเป็นสิ่งสะท้อนนะครับ ทางฝ่ายรัฐบาลก็ไปคิดต่อเองแล้วกันนะครับว่าอยู่ทำไมอยู่ตั้งนานไม่คิดจะทำครับ
ที่ส่งไปยังกกต.นะครับว่าชัดเจนแล้วแล้วก็สามารถที่จะทำความเข้าใจ กับประชาชนให้ความมั่นใจ
มั่นใจครับเรื่อง Digital Wallet เนี่ยทีมงานเนี่ยคิดมาดีลงละเอียดหมดนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่อยากอธิบายละเอียดมากนักในตอนนี้นะครับแล้วก็ขนาดเราอธิบายเรื่องหลักการเนี่ยก็ยังมีแฟนคลับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราอะนะครับ เขาก็บอกว่าไม่เข้าใจความจริงถ้าเราไปในร้านค้าต่างๆเนี่ยครับจริงๆเด็กๆอายุ 6-7 ขวบเนี่ยครับเขาก็จะทักคุณแม่แล้วว่าทำไมใช้เงินสด นะทำไมไม่ใช้ wallet นะฮะดังนั้นเนี่ยสงสัยคนที่วิจารณ์เนี่ยอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งไม่เคยจะไปจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินของตัวเองมั้ง อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมเรียนว่าขอให้สบายใจนะครับ เงินจำนวนนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามาซื้อเสียงหรือมาแจก นะฮะเราจะทำงานโดยขอเงินจำนวนนี้ครับดันเศรษฐกิจให้ขึ้นมาแล้วเราจะเตรียมการทำงานในเรื่องของฝั่งอุปทานหรือฝั่งการผลิต ให้พร้อมที่จะรับกำลังซื้ออันนี้แล้วกลายเป็นเศรษฐกิจที่หมุนต่อเนื่อง ไปให้ได้เราจะไม่มีการแจกเงินแบบกระปริบกระปรอยเดือนละไม่กี่บาทแจกไปเรื่อยๆรวมกันคิดเป็นจำนวนเงินแล้ว น่าจะมากกว่าจำนวนนี้ซะด้วยซ้ำไปแต่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเศรษฐกิจ นะครับเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจครับ แล้วก็นโยบายนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับยังมีเรื่องอื่นอีกมากมายเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับเรื่องรายได้ของพี่น้องประชาชนครอบครัวและไม่น้อยกว่า 20,000 บาทเนี่ย แต่ละเรื่องเนี่ยครับมันจะนำไปสู่การที่เราจะมีเศรษฐกิจดีภายในเวลาไม่นานนักนะครับขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจแล้วก็ผมเชื่อว่านะฮะท่านผู้สมัครของเรานะครับคุณบรู๊คหัวหน้าทีมของพวกเราที่ทำงานในเรื่อง การขอคะแนนพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับก็สามารถอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้นะฮะ